ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ที่บดเมล็ดกาแฟมือหมุนกันให้ดูนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คือ HG1 จาก Weber Workshop นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นแรกนะครับ ตอนนี้จริงๆมันมีรุ่น 2 ออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคามือ2นะครับ ก็คือเป็น ตัวที่ใช้แล้วนะครับ ผมไปซื้อต่อมา เบื้องต้นเดี๋ยวเราจะมาใช้ให้ดูกันว่าใช้ยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะ บอกก่อนว่าเวลาเราซื้อมาเนี่ยปกติเราจะได้อะไรมาก็คือเครื่องนี้นะครับมันก็จะ เป็นเฟืองหมุนตรงนี้เนาะแล้วก็ ตัวบดนะครับเบอร์เฟืองมันนะครับก็คือขนาด 83 นะครับมันก็จะมีชิ้นส่วนตรงนี้ ชิ้นนี้ แล้วก็ตรงนี้ติดกันนะครับ แล้วก็จะเป็น ด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นถ้วยของมันนะครับซึ่งจะเป็นแม่เหล็กนะครับแล้วก็หมุนให้มันพอดีมันก็จะดูดขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมีถ้วยรองด้านล่างนะครับลักษณะนี้ ซึ่งตัวนี้สมมุติถ้าเราใส่เม็ดกาแฟปุ๊บแล้วเราดึงออกมาปุ๊บเมล็ดกาแฟมันก็จะไหลลงมาด้านล่างนะครับแต่ว่าในกรณีที่ ก้านชงกาแฟของเราเนี่ยมันเล็กเนี่ยมันจะไม่พอดีนะครับมันก็จะพอเกือบได้แต่ว่าถ้าใช้ด้ามกาแฟไซส์58เนี่ยน่าจะพอดีนะครับเดี๋ยวผมลองเอาตัวนี้วางครอบก่อนมันจะทำให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะฮะแล้วก็วางไปเนี่ยมันจะค่อนข้างพอดีก็คือเปิดปุ๊บเมล็ดกาแฟมันก็จะลงไปด้านล่างพอดีเลยนะครับ เป็นลักษณะนี้ไอ้พวกนี้ไม่เกี่ยวนะครับก็คือของที่มีอยู่แล้วจะมีประมาณนี้ที่ได้มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันโอเคเราก็จะมาเริ่มโดยการเซตเครื่องก่อนนะครับ โดยการที่เราจะเอาตัวสเกลตรงนี้ออกมาก่อนนะฮะแล้วเราก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะฮะ ให้มันตึงๆมือก่อนนะฮะลักษณะเนี้ยคือมันจะตึงๆมือแล้วนะฮะจะหมุนไม่ค่อยไปละตึงๆมือนะฮะแล้วเราก็หาเบอร์0เบอร์0นะฮะเอามาวาง ลักษณะนี้นี่ ขยับมันนิดนึงนะฮะ นี่ก็คือจะเซตเป็นเบอร์0แล้วนะครับหลังจากนั้นก็หมุนมันไป นิดนึงนะฮะ ฟึบโอเค ทีนี้เราจะมาลองเริ่มกันเลยนะฮะ เราจะเทสกัน โอเค เปิดเครื่องฟึบ เอาเมล็ดกาแฟ นะครับ เทียออกก่อน ฟึบ อันนี้เราจะลองบดเป็นลักษณะเป็นเอสเปรสโซ่ก่อนเลยนะครับสำหรับเอสเปรสโซ่ ใช้ประมาณ ไม่ดีฟึบฟึบฟึบ13 กรัมนะฮะประมาณ13 กรัมอ่ะเราได้เม็ดกาแฟแล้วนะครับคือเบื้องต้นเนี่ยต้องหมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับ ลักษณะนี้นะฮะก็คือจะทำให้มันแน่นที่สุดนะครับทีนี้เราจะให้มันหยาบขึ้นนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้หยาบขนาดนั้นนะเราจะหมุนสำหรับเอสเปรสโซ่ผมจะใช้อยู่ประมาณเบอร์3นะครับนี่แล้วก็เซตไปลักษณะนี้นะฮะ เวลาเราเทเม็ดกาแฟเนี่ยข้อเสียของอุปกรณ์นี้คือมันเทลำบากครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเทค่อนข้างลำบากนะฮะ เวลาผมทำผมก็จะ เทใส่มือนิดนึงนะฮะแล้วก็ เทมันลงไปลักษณะนี้นะฮะ ผมก็จะพูดถึงข้อดีแล้วก็ ข้อเสียระหว่างที่ผมใช้นะฮะอันนี้ก็คือเป็นจุดแรกที่ผมว่ามันติดอ่ะมันเทลำบากจะเทด้านหน้ามันก็พอเทได้นะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มหมุนกันเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อเสร็จแล้วนะฮะเราก็ ดึงตัวกรวยตรงนี้ออกมานะฮะปุ๊บเนี่ย แล้วก็ขยับมานิดนึงนะฮะ บางทีเนี่ยถ้ามันมีไฟฟ้าสถิตค่อนข้างเยอะนะฮะตรงนี้มันจะมีเมล็ดกาแฟติดนะฮะแต่อันเนี้ยมันไม่ค่อยมีก็ไม่เป็นไรถือว่าดีแล้วนะครับแต่บางวันก็คือจะมีพวกเศษกาแฟเนี่ยติดอยู่นี่ค่อนข้างเยอะนะฮะ ฟึบอ่ะแล้วก็ปล่อยไว้มันเป็นแม่เหล็กนะฮะเดี๋ยวจะ ทำให้ดู เอาอันนี้วาง ลักษณะนี้นะฮะแล้วเราก็ ดึงปุ๊บ ปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมกาแฟมันก็ลงไปข้างล่างแล้ว แบบนี้นี่ง่ายเห็นปะ ปุ๊บมาเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้นะฮะเดี๋ยวจะมาใส่ก้านชงให้ดูนะก็คือปุ๊บสมมุติว่าเราได้กาแฟมาเรียบร้อยแล้วก็ยกออกนะฮะ ลักษณะนี้ปุ๊บ นี่แล้วก็เคาะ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  แล้วก็ฟึบ ยกตัวนี้ออกนะฮะแล้วก็เกลี่ยมานิดนึง นี่ นะฮะแล้วก็เอาที่กด แทมลงไปกด ปึ๊บ นี่ เรียบร้อย นี่ เห็นไหมปึ๊บนี่เรียบร้อยแล้ว อ่ะอันนี้เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ ปึ๊บไม่ต้องหมดแล้วกันเนาะ อันนี้ สังเกตคือผงอ่ะค่อนข้างละเอียดเลยนะฮะ เนี่ย เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็เป็นความละเอียดที่ผมใช้ทำเอสเปรสโซ่นะครับ แล้วเจ้าเครื่องบดอันนี้นะครับเราก็สามารถบดในกรณีที่เราต้องการทำพวก drip หรือเป็น French Press หรือ Cold Brew ได้ด้วยนะครับแล้วก็ความละเอียดแล้วแต่ที่เราต้องการนะครับก็ลองปรับลองจูนกันนะครับอย่างของผมเนี่ยผมก็จะมีไอ้ตารางตัวเนี้ยเอาไว้เทียบดูว่าเฮ้ยมันควรจะเบอร์อะไรก็เหมือนเป็นการ calibrate มีการตั้งเครื่องว่า ความละเอียดความหยาบเนี่ยมันควรจะประมาณเบอร์ไหนนะฮะเดี๋ยวผมจะมาลองตั้งแบบหยาบๆให้ดูแล้วกันนะ นี่ อันนี้ผมจะใช้ประมาณเบอร์ 12นะฮะประมาณเบอร์ 12สำหรับบดกาแฟดริปนะฮะ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองดูว่ามันจะเสียปริมาณเมล็ดกาแฟสักขนาดไหนนะฮะก็คือแบบมีเมล็ดกาแฟค้างอยู่ในเครื่องประมาณไหนเนาะ แล้วเราก็เอาเมล็ดที่เราจะใช้มานะครับ ปึ๊บปึ๊บ จะใช้ประมาณ15กรัมแล้วกันเนาะ ทวนๆประมาณ15กรัมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคเราเซตเบอร์แล้วนะฮะ โอเค อย่างที่บอกครับมันลำบากตรงที่มันต้อง เทแบบนี้ลงไป โอเค นะครับแล้วก็ตอนหมุนจริงๆมันไม่ได้ใช้แรงเยอะขนาดนั้นนะแต่ว่าผมมีกล้องวางขวางอยู่มันก็เลย ต้องเอื้อมมือในการหมุนนะฮะมันก็เลยดูหมุนลำบากนะจริงๆมันไม่ได้ใช้แรงเยอะขนาดนั้น เราได้มาแล้วนะฮะอันนี้นี่ ที่เราบดออกมานะฮะ เมื่อกี้ใส่ไป15เนาะเดี๋ยวทีนี้ มาลองดูกันแต่ก่อนอื่นเช็คก่อนเนาะว่ามันออกมาหมดหรือเปล่าปุ๊บกดมันลงมา เคาะเคาะมันหน่อย แล้วก็ติดกลับเข้าไปมันเป็นแม่เหล็กเนาะ อ่ะโอเค ทีนี้เราก็มาวางไว้บนอันนี้ นี่ ลักษณะนี้ทำแบบเมื่อกี้เลยก็ดึงออกมา โหกาแฟ หอมมาก อันนี้เป็น ของ Craft Coffee Roaster นะฮะเป็นดอยช้าง Wine Barrel Age นะครับ โอเค ปึ๊บ วางไปอ่ะอย่างที่เห็นนะฮะมันจะเหลือแค่ 14 จุดเดี๋ยวเอาใหม่ อีกทีหนึ่ง มันจะเหลือ 14.6 นะฮะมันจะหายไปจุด4นะฮะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะก็คือมันก็จะติดอยู่ตรงที่เฟืองตรงนี้บ้างนะอย่างเงี้ยลักษณะนี้เดี๋ยวผมจะ เคาะออกมาให้ดูนะฮะมันก็จะมีติดเหลืออยู่ตรงนี้บ้างเนี่ยพอสมควรนะฮะ อันนี้ก็คือความละเอียดที่ผมตั้งไว้เบอร์12นะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะออกมาประมาณนี้นี่ อันนี้คือบดได้ละเอียดสม่ำเสมอแล้วก็กลิ่นของเมล็ดกาแฟก็ชัดมากๆนะ เศษกาแฟที่เราบดติดอยู่นิดนึงนะฮะแนะนำว่าให้มีแปรงไว้คอยทำความสะอาดด้วยแล้วก็ถ้าให้ดีผมแนะนำว่ามีถาดมารองด้านล่างลักษณะนี้นะครับ เพื่อที่เศษกาแฟเนี่ยมันจะได้ไม่ไปเลอะเทอะตรงที่โต๊ะจนเกินไปนะครับ การทำงานของมันนะครับแล้วก็หมุนตัว วงล้อแล้วตัววงล้อเนี่ยมันก็จะไปขับเคลื่อนเฟืองนะครับเฟืองมันก็จะหมุน แล้วก็ส่งแรงขับไปที่ก้านเพื่อที่จะหมุนตัวเฟืองตัวบดนะครับเนี่ยอันนี้ตัวบดจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ มันก็จะบดกาแฟ แล้วก็ระหว่างที่บดเนี่ยควรจะใส่กรวยตัวนี้ด้วยนะครับเพราะถ้างั้นเมล็ดกาแฟที่บดแล้วมันจะกระจายเลอะเทอะมากๆนะฮะวิธีปรับก็อย่างที่บอกครับคือถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยมันจะได้เมล็ดกาแฟที่หยาบนะครับ ก็ดูสังเกตนะครับตัวบด ตรงกลมๆนะฮะมันจะมีช่องว่างเยอะขึ้นนะฮะอันนี้มันจะทำให้หยาบ แต่สมมุติว่าถ้าเราอยากให้มันละเอียดนะฮะเราก็หมุนตามเข็มนาฬิกามานะครับมันก็จะบิดเข้าหากันจะทำให้กาแฟที่บดออกมาเนี่ยจะค่อนข้างละเอียดนะครับแต่ว่าจะหมุนเท่าไหร่เบอร์เท่าไหร่เนี่ยก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับเวลาซื้อไปเนี่ยอาจจะต้องเอาไปปรับเอาไปตั้งกันนิดนึงก่อน ก็อย่างที่บอกครับอันนี้คือซื้อมามือสองนะครับดังนั้นก็อาจจะต้องมีการบำรุงรักษามันนิดนึงนะฮะตรงกล่องดำๆด้านบนตรงนี้นะฮะมันจะมีสกรูอยู่4ตัวนะครับก็ไขเอาประแจหกเหลี่ยมไขออกมานะครับมันจะเห็นเฟืองด้านในนะครับตรงบริเวณเฟืองด้านนี้ผมจะเอาจาระบีป้ายไปนิดนึงนะครับเพื่อให้มันทำงานได้ คล่องขึ้นนะครับไม่ติดขัดนะครับลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็พวกจาระบีพวกนี้ก็ซื้อได้ตามร้านพวกขายอะไหล่หรือขายวัสดุก่อสร้างเลยนะครับ ก็เอา คอตตอนบัตก็ได้นะครับ แต้มจาระบีนิดนึงแล้วก็ป้ายลงไปแล้วก็หมุนนะครับให้จาระบีมันไปหล่อลื่นบริเวณเฟืองนะครับเพื่อป้องกันที่เฟืองมันจะขบกันจนเกินไปหลังจากนั้นก็ปิดกลับนะฮะแล้วก็เอาสกรูไขกลับไปด้วยซึ่งสกรูมันจะอันเล็กมากๆนะครับอาจจะเกิดการหายได้แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับเราสามารถหาซื้ออะไหล่ได้ใน Shopee Lazada อะไรพวกนี้นะครับผมไปซื้อมาแล้วเพราะผมทำหายมาเรียบร้อยแล้ว ก็หลักๆนะครับ ข้อดีมันก็ประมาณนี้แหละครับ เครื่องบดกาแฟก็คือบดได้ละเอียดสม่ำเสมอกลิ่นดีนะครับ แล้วก็ดีไซน์ถูกใจนะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าทีนี้เรามาพูดถึงข้อเสียของมันบ้างนะครับ ข้อเสียข้อแรกอย่างที่บอกครับ เวลาเราใส่เมล็ดเข้าไปในช่องบดนะครับ มันก็จะใส่ค่อนข้างยากนะครับ ก็อาจจะต้องหาภาชนะที่มันไม่ติดด้านบน หรือก็เทใส่มือแล้วค่อยๆเทลงไปนะครับ อันนั้นก็คืออย่างที่ 1 อย่างที่2นะครับ เมล็ดกาแฟเนี่ยมันจะมีติดอยู่ที่บริเวณกรวยบ้างเล็กน้อยนะครับ ในวันที่ความชื้นสัมผัสในอากาศเนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีไฟฟ้าสถิตค่อนข้างสูงแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างอันนี้อ่ะเดี๋ยวดูนะ อันนี้คือผมบดกาแฟในห้องนะครับ อันนี้ก็คือเปิดแอร์มันก็จะค่อนข้างมีความแห้งมีความชื้น ไฟฟ้าสถิตมันก็อาจจะสูงได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มบดกาแฟให้ดูนะ อันนี้ตั้งแบบว่าบดเป็นความละเอียดระดับ เบอร์ 12 นะครับ ก็เอาไว้ดริปกาแฟเนาะเดี๋ยวบดให้ดู อันนี้เสร็จแล้วครับ สังเกตตรงกรวยเนี่ยเห็นป่ะ กาแฟเนี่ยมันจะติดอยู่นะครับ มันเขย่าต้องเขย่านิดนึงถึงจะออกนะครับ บางวันที่มันไม่ค่อยมีไฟฟ้าสถิตเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยเกาะ แต่บางวันมันก็เกาะเนาะ อันเนี้ยก็แล้วแต่จริงๆ แล้วตรงบริเวณด้านล่างเนี่ยเขาไม่ได้ให้ถาดมา มันจะค่อนข้างเลอะเทอะนะฮะ เนี่ยสมมติทำความสะอาดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะค่อนข้างเลอะนะ เขาไม่ได้ให้ถาดมา ผมก็ต้องไปหาถาดมาเพิ่มเติมนะครับนะ อันนี้ก็คือโดยส่วนตัวคิดว่ามันเป็นข้อเสียของเขานะ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งสำหรับเครื่องนี้นะครับ เวลาเราตั้งเบอร์บดนะ เราต้องยกขึ้นมาแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวา มันจะแตกต่างจากเครื่องบดหลาย ๆ ยี่ห้อที่เวลาเราจะปรับเบอร์บดนะ เราก็หมุนได้เลย อันนี้มันต้องยกแหวนขึ้นมาแล้วก็หมุนค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนนะครับ มันจะเป็นลักษณะนั้นนะครับ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันค่อนข้างหนักนะครับ ขนย้ายลำบากน้ำหนักประมาณ 10-11 กิโลได้นะครับ สมมุติว่าถ้าใครยกไปยกมาก็เหมือนเป็นเล่นเวทไปในตัวนะครับ นี่ก็คือข้อมูลที่ผมได้มาจากการที่ทดลองใช้ตัว HG1 นะครับ ก็อย่างที่บอกอันนี้ได้มามือสองนะครับ สภาพมันอาจจะไม่ได้ใหม่กริ้งเหมือนมือหนึ่งนะครับ แต่ว่าการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อหาใช้กันดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับลุงม้าหาเรื่องครับ สวัสดีครับ